โอ้โหกูยังเห็นอยู่เลยพันห้าห้า
อ่ะลองลองเอาไปซื้อเลยไปซื้อเลยตอนนี้เลยไปซื้อเลยมึงซื้อได้อะไปซื้อเลย
ฮะ
ไปซื้อเลยน้อง
เฮ้ยท่อ
พันห้า
ซื้อขายสองพันอ่ะ
ก็
เห็นคนขายพันพันร้อยอยู่เลย
เอ้ยก็เองก็เองก็ไปซื้อเอาก็เองไปซื้อเอาแค่นั้นแหละ
โอเคเจอกันครับ
ครับไปฟาร์มแล้วครับ